ต้องบอกว่าคนทำอาหารนะคะเราจะพิสูจน์ได้ว่าอาหารเราอร่อยไม่อร่อยก็คือต่อเมื่อลูกค้า กลับมาสั่งเราซ้ำหรือเปล่า สวัสดีค่ะ กิฟต์กุลธิดาเหมวิจิตรพันธ์ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ กิฟต์เป็น chef owner ค่ะ ของร้าน GiftHem's Gastrosophy นะคะภักษาโอชารสกิฟต์ค่ะ การที่จะทำอาหารเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเราเริ่มมาจากการที่เราชอบรับประทานค่ะ พอเราชอบปุ๊บ เราก็จะมีคำถามแล้วเราอยากรู้ เราเรียนเลยค่ะ เป็นช่วงจังหวะเหมาะที่เลอคอร์ดองเบอร์ค่ะ ดุสิตนะคะ โรงแรมดุสิต นำหลักสูตรของเลอคอร์ดองเบอร์ค่ะ มาเปิดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ก็10 ปีค่ะ จนเรามั่นใจแล้วเราคิดว่าโอเค วันนี้เราพร้อมแล้วล่ะที่เราจะมาเปิดร้าน ก็มีทั้งอาหารนะคะ มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีขนม ตอนนี้ ขนมของเราค่ะ ก็ค่อนข้างแบบได้รับความนิยมนะคะ ซึ่งขนมตัวหนึ่งที่วันนี้กิฟอยากจะนำเสนอค่ะ ก็คือบานอฟฟี่ ด้วยความที่ ส่วนประกอบเขามีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ แล้วก็เป็นเค้กที่คน รู้จักดี บานอฟฟี่จะไม่เป็นบานอฟฟี่เลย ถ้าไม่มีตัวเขาเรียกว่าน้ำเชื่อมของมิตรผลนะคะ จะเข้ามาช่วยเราตรงนี้ในการที่ทำให้ตัวคาราเมลหรือตัว fudge ของเราอะค่ะ ไม่ตกผลึก หรือเราให้เด็ก assist ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่า skill เขาน้อยกว่าเราเนาะ แต่พอเราใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งหรือใครทำก็ตาม ผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ มันก็จะมีความเสถียรเหมือนกันทุก batch ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พื้นฐานแต่ก่อนกิฟเคยทำอยู่ Greenpeace เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องอะไรพวกนี้เราค่อนข้างแบบ concern นะคะ เราช่วยได้ หรือเราคิดว่าลูกค้าเราอยากที่จะมีส่วนร่วมกันตรงนี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย พอเรามาทำอาหารเนี่ย เฮ้ย ถ้าเราต้องกินมันทุกวัน ใช้มันทุกวันเนี่ย เฮ้ย ถ้าเราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยในการที่จะรีไซใช้ของรีไซเคิลหรือแพ็กเกจพวกนี้เนี่ย มันก็จะช่วยกันได้เยอะมากค่ะ สิ่งที่ทำให้กิฟต์เนี่ยประสบความสำเร็จได้ก็คือ 1. เราต้องซื่อสัตย์ แล้วก็จริงใจ กับลูกค้า เราก็ต้องไม่หยุดที่จะแบบพัฒนา ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ร้านนะคะ GiftHem's Gastrosophy นะคะภักษาโอชารสกิฟต์ค่ะยังไงกิฟต์ก็ขออนุญาตฝากร้านอันนี้ไว้ในอ้อมใจของมิตรรักนักทานทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านสามารถนะคะที่จะเข้าไปสั่งนะคะโดยตรง ซึ่งกิฟต์เป็นแอดมินตอบเอง ทุกท่านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เข้าไปที่ LINE แอดนะคะ มี at sign นะคะ GiftHem ค่ะ GIFTHEM ค่ะ ขอบคุณค่ะ